ค่ะต่อมาเรามาดูประโยชน์ของ Twitter นะคะ ก็มีมากมายนะคะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งก็คือใช้ส่งข้อความสั้นๆ เพื่อหาเพื่อนฝูงและติดต่อ ว่าเพื่อนคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ สองก็คือได้เพื่อนใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีก และดีไม่ดีอาจพบเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ ข้อที่สามนะคะ ใช้แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น หรือที่สนใจกับเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะคะ สี่ ติดตามข่าวสารของดารานักร้องคนดังที่เราชื่นชอบนะคะ ห้า ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าให้กับบริษัทของเรานะคะ หก ใช้เป็นช่องทางในการติดต่อระหว่างลูกค้าสัมพันธ์กับบริษัทผู้ผลิต เพื่อให้บริการหลังการขายนะคะ เจ็ด รายงานข่าวด่วนให้กับสมาชิก และ แปด ข้อสุดท้ายนะคะ ขอความช่วยเหลือทั้งการถามข้อสงสัยข้อแนะนำและอื่นๆนะคะ